ดาราสาวสวยแอดมิดกรดในเลือดสูงถ้าไม่หายต้องหยุดพักงาน เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยมากความสามารถอย่างไอซ์ปรีชญาพงษ์ธนานิกร นักแสดงสาวที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก นอกจากเราจะเห็นผลงานของเธอผ่านจอแก้วแล้วก็จะได้เห็นความเคลื่อนไหว บอกเล่าเรื่องราวต่างๆผ่านอินสตาแกรมของเธอ ไอซ์ปรีชญา ล่าสุดสาวไอซ์ได้โพสต์อินสตาแกรมบอกอาการป่วยของตัวเองที่ถึงกับต้องแอดมิด โดยบอกว่า too much to hold on we never know who truly people are until they take off their mask off ห้าวันละนะปรีชญา นอนจนมีแต่ไส้แล้วที่หายหายไปไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไอซ์มีกรดในเลือดสูงมาก เม็ดเลือดขาวขึ้นไปเกือบ สามหมื่น ความดันสูงมีไข้คลื่นไส้อาเจียนตลอด ทานอะไรไม่ได้เลยนอกจากให้ทางสายน้ำเกลือ หมอคาดว่าน่าจะมาจากอาหารที่กิน เพราะทำให้ลำไส้และกระเพาะอักเสบและติดเชื้อและเลือดเป็นกรดสูง ถ้าหากไอหายคงได้เห็นผลงานกันต่อไปนะคะ ถ้าไม่หายก็คงต้องหยุดพักงานทางด้านนี้ไปก่อน ไม่มีใครอยากป่วยเนอะแต่มันเป็นเรื่องที่คาดการไม่ได้จริงๆ เวลาเจ็บป่วยทรมานจะตายไป เสียเงินเสียทองอีกใครไม่เป็นเราไม่มีทางรู้หรอกแล้วเวลาที่เรา เจ็บหรือล้มก็จะมีคนที่อยู่ข้างเราอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นและคะ คนเหล่านั้นที่อยู่ข้างๆเรา คอยช่วยเหลือเราเวลาเราทุกข์ยากขอให้รู้ไว้เถอะว่าเขาจริงใจและรักเราจริงๆ ไม่ได้หวังแต่ผลประโยชน์จากเราแฮชแท็กวงการบันเทิงก็บันเทิงสมชื่อละค่ะ I am thankful for all the loving and the kindness to you all นากะขอบคุณค่ะ ทางทีมงาน Sbb Daily ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ